สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 26 นะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ประลองหมากรุกไทยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาในม้าเทียมครับคู่ต่อสู้ก็เป็นม้าโยงขวานะครับ จับคู่มาเจอกับท่านนะครับ 010292256 นะครับผู้เล่นนี้นามท่านนี้นะครับ ใช้ ชื่อเป็นตัวเลขนะครับ แต้ม 1,513 นะครับ จังหวะนี้ก็ค้ำเบี้ยไว้ก่อนนะครับก็เป็นแนวทางของไก่เก้าฟ้านะครับที่เล่นอยู่ เป็นประจำนะครับจังหวะนี้ก็ ยังไม่สมควรกินเข้าไปเขามากินขึ้นมา เราถอยมาไปผูกเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้เอาเรือมาแบบนี้นะครับต้องไปโจมตีเราแน่นอนครับใจเย็นๆครับขึ้นโคนไปก่อน ดันเบี้ยแบบนี้กินครับ เราต้องสำรองแต้มครับถอยม้าไปผูกเบี้ยนะครับเรามีโคนผูกตัวเดียวไม่พอนะครับ ทิ่มใส่โคนก็ต้องถอยครับถอย ตีเบี้ยคู่มาแล้ว ยกม้าข้างโคนครับไปต่อม้านะครับ จัดการม้าตัวเก่งครับม้าตัวนี้คือม้าตัวเก่งค่อนข้างจะมีบทบาทมากเราจำเป็นต้องตัดออกนะครับ ถอยม้ากลับไปที่เดิมนะครับ เราจะส่งเบี้ยไปไล่โคนนะครับ แต่กำลังไม่พอเราจะเอาเรือมาเสริมอีกหนึ่งลำครับถอยม้าก็เอาเรือมาจับนะครับดึงเรือออกไปก่อนแล้วก็ทิ่มใส่ ปักษาแหวกรังนะครับ แหวกไปเรื่อยๆครับคู่ต่อสู้จะเอากับเราไหม นะครับถ้าเอาเบี้ยกิน เราก็เอาเบี้ยกินขึ้นไปไล่โคนนะครับ อย่างนี้ถูกต้องเลยครับมา โคนว่าไงครับมีเบี้ยทางซ้ายมือนะครับที่หน้าอยู่หน้าเม็ดเราเนี่ยขาดอยู่หนึ่งตัวก็เอามากิน ปักเข้าไปก่อนครับเอาเรือมาประกบคู่อีกแล้วนะครับเสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับในจังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงครับ ดิดขุนหนีแล้วปะอ่ะ แม่ทัพมาเองนะครับโอ้โหขึ้นมายืนจังก้านะครับ ก็ไม่ว่ากันครับเก็บขุนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ม้าเทียมเม็ดซ้ายสไตล์ไก่เก้าฟ้านะครับก็ ขุนก็จะขึ้นช้านิดนึงนะครับ หา โจมตีกันแล้วนะครับดูว่าตรงไหนที่จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยก็จะเก็บขุนนะครับ เรือฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยเรือขาวนะครับจะทำอะไรเราไม่ได้ครับเราก็มีเรือปิดกับเม็ดปิดนะครับจังหวะนี้หุบเรือทางด้านปีกขวามาหน่อยนึงนะครับโดนรุก ที่ได้ตั้งใจว่าจะเอาเรือปิดครับแต่อยากจะเอาเรือไว้โจมตีมากกว่านะครับก็เลยถอยเม็ดกลับมาปิดก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องเจอเรือซ้อนเรือนะครับจะเอาเรือมาซ้อนอีกลำหนึ่งครับเอาเม็ดเนี่ย ตัดปัญหาไปก่อนนะครับ อนาคตก็จะอาจจะเอาเรือมาประกบคู่อะไรประมาณนี้นะครับ โดนกด อยู่ตากดอดกินขนมหวานแต่ก็ยังไม่มีอะไรนี่ครับนะครับ จังหวะนี้โยนเรือขึ้นไปก่อนได้ไหมเรามีเบี้ยผูกอยู่นะครับไปโจมตีเบี้ยฝั่งขวามือนะครับ ซ้อนเรือเลยไหม ขุนไปก่อน ไม่ดีนะครับจริงๆแล้วน่าจะเอาเรือไปเลยนะครับปล่อยเขากดนะครับอย่างนี้ก็คือ ทำให้เรือของสีขาวได้สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ ก็จังหวะที่เอาขุนไปไล่คือไม่ดีนะครับ ก็ อันไหนที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็อย่าไปจดจำนะครับเอาแต่สิ่งที่ดีๆแต้มสวยๆนะครับจังหวะนี้เอาเรือไป ล็อกไว้กะจะเอารุกจนอ้าว เอาโคนมาปิดแบบนี้เรือเราจะขาดนะครับ ก็จำเป็นต้องโยกครับโยกไปทางด้านขวาสุดนะครับ โยกไปขวาสุด โคนตัวนี้ทำท่าจะเก่งเราก็ต้องกินนะ กินตัดไปให้หมดนะครับ ก็พยายามที่จะบุกครับบุกให้สุดแล้วครับตอนนี้นะครับ จึงเสียดายครับไก่เก้าฟ้าไม่น่านะครับที่จะปล่อยให้เรือเขากลับไปก่อนนะครับ เขาเลยมีกองกำลังที่มาป้องกันนะครับแม่ทัพของตัวเองนะครับจังหวะนี้ก็รุกไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็สภาพไม่ค่อยดีครับเหมือนจะเป็นหวัดนะครับ เมื่อวันที่24ก็ไปแข่งขันหมากรุกที่การไฟฟ้านะครับ ก็ได้อันดับ ที่29นะครับ ไม่ได้เข้าไปในรอบชิงครับรอบชิง ก็เขาเอา24คนนะครับ24คน รอบต่อไปครับก็จะมี รอบชิงจะเป็นรอบ8คนนะครับถ้ามีเขาเรียกเข้ารอบถ้วยขออะไรประมาณนี้มั้งครับผมคิดว่านะก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ต่อนะครับได้อันดับที่29จาก ประมาณ130คนนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว ได้อันดับแบบ จำไม่ได้เลยครับนะครับ ก็จังหวะนี้เราก็ กินเม็ดกับเอาเม็ดขึ้นไปนะครับเอากินเม็ดก่อนยอมให้ลุกหนึ่งที จริงๆแล้วเอาเม็ดขึ้นไปจะดีกว่านะครับ จังหวะต่อไป เอาเรือมาผูกโคนนะครับทำให้เราต้องเสียจังหวะ ปล่อยให้เขาตีบ้างครับนะครับ ผู้เล่นท่านนี้ก็ถือว่าเหนียวแน่นนะครับ เรตติ้งก็อยู่ที่ 1513 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับพอสมควรนะครับจังหวะต่อไปถอยเบี้ยหงายกลับมาดีกว่ามั้งครับ กับหลบขุน ถอยกลับมาก่อนครับ กลับมาช่วยกันหน่อยนะครับ เอาเรือมาจับกินเบี้ยอีกนะครับ เอาเรือไปผูกครับ นะครับ แน่เดินไปเดินมาสร้างภาระให้แก่ตัวเองครับคู่ต่อสู้ท่านนี้ก็เดินใช้ได้ครับหลบขุนก่อนครับ อยู่ตากดอดกินขนมหวานจริงๆนะครับทำให้เราขยับขยายตัว ได้ลำบากนะครับจังหวะนี้ก็เอาเรือมาปิดครับนะกินกับเราไหม ตัดออกสักตัวนึงก่อนครับนะครับ ปล่อยไว้จะเป็นภัยต่อบูลิมนะครับ คู่ต่อสู้ผมว่าไม่ยอมนะครับไม่ยอมต่อกับเราแน่คู่ต่อสู้จะเอาชนะนะครับ เพราะถือว่าตำแหน่งของตัวหมากเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับจังหวะนี้เราปั๊มนะครับปั๊มโคนขึ้นไป เอาโคนกินม้าตัวเก่งรู้สึกเก่งเหลือเกินม้าตัวนี้นะครับก็จัดการนะครับ หักขาฆ่าให้ตายนะครับ ผู้เล่นถอยครับ ถอย ก็เสริมเม็ดขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ครับเสริมแนวรบตอนนี้ก็ ขุนของไก่เก้าฟ้าของสีดำนะครับก็อยู่ในโหมดปกตินะครับจังหวะนี้ก็ เอาเบี้ยไล่ม้านะครับก็มีเบี้ยฟรีนะครับฝั่งซ้ายมือแต่เรายังไม่ทำนะครับ ต้องการที่จะนะครับเอาเรือไปคุมคลองเจ็ดให้ได้ก่อนนะครับมันจะมีจังหวะม้าตีรุกนะครับแล้วก็ลอดคอม้าจนนะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับจังหวะนี้ ไก่เก้าฟ้าคิดว่านะครับ ทีแรกว่าจะกินเบี้ยนะครับเปลี่ยนใจครับเอาเรือมาจับม้านะครับ จับม้าจับเบี้ยหงายนะครับ เขาจะเอาม้ามาไล่เรือ เราปล่อยให้กินเรือนะครับเราจะไปชิงคลองเจ็ดนะครับ ชิงคลองเจ็ดนะครับ ที่ชอชิงเจ็ดนะครับ เพื่อจะทำการลุกจนเราปล่อยเรือให้กินเลยนะครับ ก็เป็นแต้ม หนึ่งนะครับก็เอาไว้ใช้งานได้นะครับคู่ต่อสู้มาอย่างไวเลยครับมาเราเอาเรือไปชิงคลองเจ็ด เรือคลองเสร็จ เรือคลองเจ็ดเสร็จทุกราย เรือคลองนี้ก็เป็นคลองเสร็จนะครับเสร็จแน่นอนนะครับ ดีที่สุดต้องถอยโคนนะครับถอยโคนลงไปผูกนะครับแต่ถ้าถอยโคนไปผูกเบี้ยนะครับ ม้าก็จะไม่ได้กินเรือ นะครับ คู่ต่อสู้ก็โยนโคนขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็กินกันครับ กินเข้าไปนะครับ เรามีม้ามีเม็ดผูกนะครับ เอาเรือกินแล้วก็กินครับนะครับ ตอนนี้ แม่ทัพของสีขาวก็เริ่มมีปัญหานะครับ ดูจากตัวหมากค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับคู่ต่อสู้เลือกที่จะถอยม้าไปกินนะครับ เราเอาม้ารุก กินรุก ขุนหลบถอยม้ากลับมา ติดเรือเราเอาม้ารุกนะครับถอยม้ากลับมาครับ นะครับ ก็จะติดแต้มจนครับแต่ถ้าไม่เดินเดินม้าแบบนี้ก็เอาม้าไปล็อกนะครับ เราก็จะทำจนด้วยลอดคอม้านะครับคู่ต่อสู้อาจจะได้ลุกหนึ่งทีนะครับก็ขยับขุนมาทางซ้ายหนึ่งตานะครับ คู่ต่อสู้กินเบี้ยหงายนะครับเราก็เอาเบี้ยความกินขึ้นไปหงายแล้วก็รอรุกจนครับเรือของสีขาวไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ FC นะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่เก้าฟ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ จังหวะนี้ก็รอแต้มจนครับก็เอาเรือรุกจนสวยงามนะครับ แล้วนะครับ พบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีไว้ล่วงหน้านะครับสวัสดีครับ